แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 23 มกราคม 2566 เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน คนเก่า บัตรเก่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ยังมีการโอนเงินเข้าให้ผู้ถือบัตร 13.22 ล้านราย คืบหน้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 กระทรวงการคลังเปิดให้เช็คสิทธิ์รอบ 2 ในวันที่ 31 มกราคมนี้ ภายหลังจากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบคุณสมบัติแล้วเสร็จนะคะ โดยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2566 เริ่มใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ดังนั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนบัตรเก่า ผู้ถือบัตรคนจนจำนวน 13.22 ล้านรายในเดือนกุมภาพันธ์ กรมบัญชีกลางยังคงโอนเงินให้ผู้ถือบัตรสำหรับตารางการโอนเงินมีอัปเดตดังนี้นะคะ และก่อนไปรับชมตารางการโอนเงินเดือนกุมภาพันธ์ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรเก่านะคะ หรือคนเก่าทุกวันที่ 1 ของเดือน 1 กุมภาพันธ์นะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ วงเงินซื้อสินค้า 200 และ 300 บาท ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน มกราคมถึงมีนาคม 66 นะคะ ค่าโดยสารรถบขส 500 บาทต่อเดือน รถไฟ 500 บาทต่อเดือน ขสมกรถไฟฟ้า MRT BTS ARL 500 บาทต่อเดือนนะคะ ทุกวันที่ 18 ของเดือนสามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินชดเชยค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาท ท่านจะได้รับเงินคืน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรจะเป็นผู้ชำระเองนะคะ และท้ายสุดทุกวันที่ 22 ของเดือน เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ จะได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาท และเงินเพิ่มเบี้ยความพิการโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนอีก 200 บาท 2 รายการรวมกันเป็น 1,000 บาทนะคะ ทุกวันที่ 22 ของเดือน สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน คนเก่าบัตรเก่า ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ยังมีการโอนให้ผู้ถือบัตร 13.22 ล้านรายนะคะ